สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ช่องไร่สวน channel ครับ วันนี้จะพามาชมมันสำปะหลังพันธุ์89ครับ ไม่มีระบบน้ำหยดครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าไม่มีงบ <laughs> เชิญรับชมได้เลยครับ นี่ครับมันสำปะหลัง89ครับ หัวไม่ค่อยใหญ่ครับ คนงานอยู่นู่น กินข้าวกันอยู่ครับ คนงาน ข้างปีครับ 18 เดือนครับ 18 19 เดือน เดี๋ยวคลิปหลังจะพามาชมไอ้มันแขกดำครับ หรือพิรุณสอง เขาเรียกกันพิรุณสอง แต่ก็บ้านเรียกแขกดำครับนู่นแปลงเดียวกันนะครับ แต่ว่าปลูกคนละพันธุ์ครับ มาลองดู คนงานว่าบักคักว่ะ โอ้ เอาแต่หัวใหญ่ๆเนาะ ดูดู
นี่เคยเห็นว่ามันใจแอนเด้
ตอนนี้ผมกำลังเอาหมูมาตาก
นะเมนูอะไรตามี
เมนูหนู หมู
หมู
ครับ
อ๋อ ถ่ายยังลูกพี่ นี่ลูกพี่กำลังไลฟ์สดอยู่นะ
ไลฟ์สดแซ่บหลายเด้
โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ นี่ครับ ตากแดดเดียว มันมีกาวเนาะ
ลูกพี่อย่าหลงมากินน้ำมันเด้อ
ลูกพี่ได้
มันบ่แม่นแดด มันบ่แม่นหมูเด้อลูกพี่
มันเป็นหยัง
บักหมีมันเฮ็ดขี้เล่นเด้
เที่ยวสุดท้ายได้จักตันลูกพี่ว่า
ได้ 7 ตัน 500
โอ้โห
80 กิโลละมั้ง ประมาณนั้น
นี่สรุปแล้วเนี่ยลูกพี่เอาจักเที่ยวนี่
สี่เที่ยวเต็มๆก็พอ
เนี่ยลูกพี่
นั่น ให้หมู่บ้านว่าเอาสามเที่ยว
กำลังจะคุยกับเจ้าเห็นอยู่ เดี๋ยวพี่บอกค่าแรง โอเคเด้อลูกพี่ของไงอยู่
อันนั้นเด้ อันนั้นมันดกแต่มันสั่นเนาะ
ครับ
ไอ้อะไร พิรุณเนี่ย
พิรุณเหรอ ลุงปองว่ามันดกอยู่ ว่ามันสั่น
ดูเมนูเป็นตาแซ่บนี่ หมูนี่นี่ไม่ใช่หมาละมั้งเนาะ
หมู
นี่ โอ้
ป้าไปให้คนละถุงหมู่บ้าน
จะมี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมได้ต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ